พอแล้วครับผม
สามจุ่มเนาะเนาะ
สามจุ่มครับผม แต่ว่าจุ่มงามๆเลยแดงดงครับผม แดงดงจุ่มงามๆครับผม
โอ้
งามคักครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในเสาร์วันที่ 12 มิถุนายน 2568 เนาะจ้ะมื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะมาพิกัดกับป่าบ้านสังหอมตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะไปตามลุ้นตามชมนำกันเด้อจ้ะว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่จ้ะ
มาก็พอแล้วครับผมละโงกครับผมอุ้ย
พาดเป็นหมู่เป็นกอเลยเนาะอะ
ละโงกเป็นกอเลยครับผม ดอกงามๆครับผม ดอกใหญ่ดอกโตครับผม
อุ
อุ้ย้เบิ่งพี่น้อง
ย แต่สะออนคักจ้ะ
คักคักคักครับผม เป็นกอเลยครับผม ละโงกขาวครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้อนี้ ฝนตกก็ได้มาครับผม ย่าน FC บ่มีคลิปเบิ่งครับผม
ยามพี่น้องบ่ได้บ่
ย่านบ่มีคลิปลงครับผมก็เลยได้มาครับผมฝนตกก็สู้ครับผม
โอ้
เอ้ยเบิ่งครับผมดอกงามๆเลยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยพุ่น
โอ้
เอาเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนนำในเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยพุ่น
โอ
โอ้ยคักหลายครับผมไปตามลุ้นตามชมน้ำลูกน้ำหลานต่อครับผมว่าสิพ้ออีกหรือบ่ครับผมมื้อนี้
้ พอจ้ะ
พอแล้วครับผม
สามจุ่มเนาะเนาะ
สามจุ่มครับผม แต่ว่าจุ่มงามๆเลยแดงดงครับผม แดงดงจุ่มงามๆครับผม
โอ้
งามคักครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมสิพ้ออีกหรือบ่
พอแล้วจ้า
พอแล้วครับผมบานพึ่งๆครับผม แดงกอครับผม
ว้า
ดอกใหญ่ขางามครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
กอแดงแกงหวานจ้า อุ้ย งามคัก
ดอกใหญ่ดอกงามครับผม เก็บเห็ดในวันฝนตกครับผม ดอกงามครับครับผม แดงกอ มาไปพี่ครับผม เอ้ยดอกนี่
ว้าดอกนี่ก็งามแท้
ดอกงามคักครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อุ้ยฟังเสียงหักขาครับผมนกปุเลย
เสียงดังปุโลด
ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมสิพ้ออีกหรือบ่ เห็ดกอครับผม แต่ว่าดอกเดียวครับผมนี่ ดอกงามคักครับผม ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมสิพ้ออีกหรือบ่
ป๊าด อาจจะเป็น
พอแล้วครับผม
ป๊าด ตัวนี้แดงดงจ้ะ
สีแดงงามขนาดครับผม
โอ้ งามแฮงดอกเดียวพี่น้องเลย
แต่ว่าดอกเดียว ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผมสิพ้ออีกหรือบ่โอ้หมักดอกบานพี่น้อง เอาคือเก่าครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ว่าสิเอาไปทำเสือ
เอาไปป่นครับผม ป่นแหน่ทำเสือแหน่ครับผมผุนบานเพิ่งๆครับผม พ้อกันตอนเฒ่าครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ดอกงามคักครับผม
มันบานไว อันฝนตก
ฝนตกครับผม มันก็เลยบานเร็ว ทั้งบ่ได้มานำมื้อวานนี่ครับผม โอ้ แต่ว่าก็เอาคือเก่าละพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา คักคักครับผม ไปติดตามลุ้นตามชมนำลูกนำหลานต่อครับผม ว่าสิพ้ออีกหรือบ่ครับผม ละโงกขาวครับผม แต่ว่ากะดอกเดียวคือเก่า ไปตามลุ้นตามชมนำกันครับผม สิพ้ออีกหรือบ่ครับพี่น้องเฮา ผลงานครับผม ละโงกตัวนี้ละโงกแดงดงครับผม ผลงานครับผม ละโงกแดงดงครับผม
แกงเนาะ
ทางนี้ก็สิมีแดงกอครับผม แดงกอองค์นกครับผม แล้วก็ละโงกขาวครับผม
ละโงกยักษ์
ละโงกยักษ์ก็มีครับผม แดงกอบานครับผม วันนี้บ่าวโซก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซในคลิปต่อไปครับผม นี่บ่าวโซขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ